ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลีนเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่พี่พี่ครับ
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออพี่ครับพี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
พี่พงษ์ นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
อ๋อ
หยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ไอเนี่ย
อีนั่นแล้วบอก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะหนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอดแต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ไสหัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว
ไปหัว
แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย
เมียฉันมาเมีย
ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแก
ฉันไม่ตั้งใจเรียนนะแกออกไป ออกไป ออกไปสิ
ไป
ไปไปไปก็ได้
ไป ออกไป
Make a word to match the picture. Card. D.
ได้ไหม
R. D. Card. Park. K. P. P. R. K. Park. Farm. M. R. M. Farm. Harp. H. P. R. P. Harp. Fabulous. You know. Card. Farm. Harp. Park.
น้อย น้อย
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมเป็นแฟนของน้อย มาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป
นอนช่วยหน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ
พวกฉันไม่ได้ทำ แต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่อง อันก็เลยแค่สั่งสอน เงินเดือนตั้งหลายพัน แต่ทำงานไม่ผ่าน มันก็ต้องโดนแบบนี้แหละเว้ย
<laughs> อยากฮู้แล้วว่าทุกไปเฮ็ดหยังกดไว้เลย subscribe ไหลลุดๆๆๆอยู่นี่กดไว้สิฮู้เลยว่าสามีแห้งสิมีหยังให้เจ้าเบิ่งรับรองไม่ผิดหวังดอกแม่นบ่
คำสรรพนาม
แม่นเว้าอีกกระเทือกอีก
อืม
บอกให้เลยถ้าอยาก
ว่าไป
คำกริยา
ว่าไป
ว่าไป
ถ้าอยากติดตามพวกผมให้กดซับคา
ฮะ
ซับขิง
ว้า
ซับตะไคร้
ว้า
เออถึงแล้ว
ว้า
มันสิไหลเรื่อยๆอยู่นี่ให้เบิ้งมีตาให้เบิ้งมองไหลเรื่อยๆนี่ไหลไปพุ่นแล้วนี่
ไหน
แมันบอ
โอ้กับขี่
เออตามนั้นละ
ว่า
เออ
อย่าเมาหลายเทื่อ
ใหญ่มาไหลเรือ
อยากเบิ่งละกดไว้กดไว้
เบิ้งกับเบิ้ง
ถูกต้อง
อาชีพ
อย่าให้เตือนหลายเทื่อทุกอย่างมันต้องว่ากันเทื่อเดียว
แม่ เออ
คอยบอกเธอว่าจะพาไปทำบุญพอแล้วโอ้ย